สวัสดีครับ ท่านลูกค้า Thaisupport Engineering ทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปแนะนำสินค้า episode 3นะครับผม episode 3ก็คือแนะนำ LOC Servo Gear นะครับผมเกียร์ Precision Gear Planetary Gear สำหรับ Servo ทุกรุ่นทุกยี่ห้อที่มีนะครับแต่ว่าต้องบอกรุ่นบอกยี่ห้อมาก่อนนะครับ เราก็จะเลือกรุ่นให้เราก็มีทีม Support ให้ครับผมโอเควันนี้เราจะแนะนำว่าซีรีส์หรือว่าเกียร์มันมีแบบไหนบ้างสำหรับ LOC เกียร์นะครับโอเคเกียร์เราก็จะมีรุ่นเป็น LHF นะครับเป็นไซส์ Helical Gear ถ้า LSF นี่ก็คือเป็น spur gear ที่ดูแบบเหมือนเป็นเกียร์เฟืองตรงข้างในนะครับ แต่ว่าเราตัวนี้เราจะไม่แนะนำเอามาขายนะครับ เพราะว่ามันก็จะทำให้ลูกค้าสับสนนะครับ เพราะว่าเกียร์ตัวนี้เฟืองตัวนี้มันเป็นเฟืองตรง พอเป็นเฟืองตรง ผมแนะนำเป็นรุ่นนี้ดีกว่านะครับ ประหยัดกว่าราคาดีกว่าลักษณะเฟืองเหมือนกันเลยนะครับ ไม่ได้แตกต่างกันเลยครับผม เพียงแต่ให้ดูรูปร่างมันสวยงามเฉยแต่ว่ารุ่นที่ LH ฮ่องกงก็คือ Helical Gear นะครับ เป็นรุ่นซีรีส์ Precision D สูงนะครับ คือลักษณะตัวอย่างคือตัวนี้นะครับผม ตัวอย่างคือตัวนี้นะครับผม นี่นะฮะเป็นแบบ2 stage นะครับ ตัวนี้1 stage ก็อยู่ประมาณนี้2 stage ก็จะมีขั้นกลางมานะอัตราทดก็ตั้งแต่นี่ฮะ1ต่อ20 ก็เลยกลายเป็น2 stage เพราะว่า1 stage ก็อย่างที่ผมเรียนให้ทราบตั้งคลิปแรกๆไปนะครับ คือ1 stage ก็จะมี1ต่อ3ถึง1ต่อ10 ถ้า2 stage ก็ถือตั้งแต่1ต่อ11ถึง1ต่อ100 ก็จะนี่คือ1ต่อ20 ดังนั้นก็กลายเป็น2 stage size ก็คือไซส์90 โดยปกติไซส์90 ก็คือใช้กับ 750 วัตต์ทั่วๆไปนะครับ ก็จะมีมอเตอร์ 750 วัตต์ เพลารับเพลา input คือเป็นประมาณ 19 มิลนะครับผม 19 มิลครับย้อนกลับมานะครับว่า LOC มีกี่รุ่นกี่ไซส์ที่นำเสนอ ก็คือจะเป็นรุ่น LHF แบบเป็นแบบ servo แบบเกียร์ตรงนะครับเป็นหัวเกียร์แบบตรงนะครับ นี่แบบตรงนะครับ แล้วก็เป็นแบบ 90 องศานะครับ คือ LHFZ Z ก็คือเป็นแบบ 90 องศานะครับผมตัวนี้นะฮะเป็นถ้าลูกค้าต้องการแบบ 90 องศาก็ได้ และอีกรุ่นหนึ่งนะครับ LGY นะครับซีรีส์ LGY ก็คือเป็นรุ่นเป็นแฟงทรงกลมนะครับ ลูกค้าจับยึดผ่านลักษณะคือเอาไปใช้งานอย่างงาน turntable อะไรพวกนี้นะครับ นี่นะครับไม่มีเพลายื่นแบบนี้นะครับ ไม่มีเพลาชาร์ปไม่มีชาวเพลาแบบนี้ แบบยึดหน้าแฟงหน้าแปลนไว้ตามนี้ได้เลยครับผม LC LC อีก L โทษที LGY นะครับผม LGY LGYC ก็คือ LGYZ หรือ LGYC แบบ 90 องศา GYC C ก็คือ 90 องศานะครับ นี่นะครับมีเหมือนกันนะครับ แล้วรุ่นประหยัดรุ่น Economy รุ่นประหยัดรุ่นใช้งานทั่วๆไปงาน automation งาน automation เครื่อง automation ทั่วๆไปไม่ได้รับแรงมาก แต่ต้องการแรงเพิ่มขยายแรงมากขึ้น reduce speed ลงนะครับ ก็จะเป็นรุ่น LS Series LSR LSN N ก็คือแบบ flange โทษทีแบบทรงกลมนะครับ R คือแบบ flange นะครับ LS คือ spur gear เฟืองตรงนะครับผมเฟืองตรงแบบเฟืองตรง L ก็คือ LOC นะครับเกียร์เฟืองตรง และอีกอันนึงนะครับ เรายังมีตัว Harmonic Gear นะครับ แต่ Harmonic Gear นี่เราไม่ได้สต็อกนะครับ ลูกค้าจะต้อง เลือกไซส์ซีรีส์มาแล้วส่งแอปพลิเคชันมา เราก็จะมีทีมวิศวกรนี่คอยเลือก ให้นะครับ ว่าจะใช้รุ่นไหน ก็คือใน ตลาดตอนนี้นะครับ LOC เป็นน้องใหม่ในตลาดที่เอาสินค้าเข้ามาจริงๆก็ไม่ได้ว่าน้องใหม่นะครับ ถ้า ลูกค้าท่านไหนเคยใช้เครื่องจักร ที่ อาจจะเกรดดีหน่อย จะมีเกียร์ติดเข้ามาก็คือ LOC โลโก้ประมาณนี้นะครับ LOC Gearbox ก็จะมีเกียร์พวกนี้ติดเข้ามาด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโปรไฟล์ของ บริษัทนะครับ ลักษณะเฟืองนะครับ เฟืองถ้าเป็น LH นะครับรุ่นนี้นะครับ LH Series นะครับ เฟืองจะเป็นเฟืองเฉียงนะครับผม เฟืองเฉียงเป็น Planetary Gear นะครับ เฟืองเฉียงทั้งหมด แล้วก็เป็น Synthetic จาระบีข้างในไม่ต้องเติมน้ำมันไม่ต้องเติมอีกครั้งนะครับ อายุการใช้งานแบบ ยาวไปเลยนะครับ อัตราทด1 stage นะครับ ก็จะมี stage 1 stage ก็คือมี 3 4 5 7 9 10 stage เดียวนะครับ ถ้าเป็นแบบ2 stage คือ L2 ก็คือตั้งแต่ 12นะโทษทีนะครับที่ผมแจ้งไป 11 นะครับ 12 15 20 25 30 35 40 50 70 90 100 ถึง 100 นะครับ ราคาเนี่ยราคาเดียวนะครับ1 stage ก็ราคาหนึ่งอีก2 stage ที่ 2 ก็ราคาเดียวกันนะครับ ตั้งแต่ 12 ถึง 100 เนี่ยราคาเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็ S1 S2 ก็คือเป็น key หรือไม่มี key นะครับ P คือ precision P0 คือแบบ ใกล้เคียง zero backlash นะครับ P1 ก็ประมาณ 3-5 arc min P2 คือ 5-8 arc min สำหรับ LHF นะครับ แนะนำนะครับบ้านเราทั่วๆไปก็จะใช้ P2 กัน เพราะว่าแค่ P2 ก็เหลือๆแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าบางท่านนะครับ ไม่ใช่ว่ามันนี่นะ บางท่านซีเรียสมากๆสำหรับ precision งาน machine งานที่ ต้องการที่ precision สูง คุมระยะ ไม่เกิน 10 ไมครอน 20 ไมครอนสำหรับเครื่องจักรของท่านก็ต้องใช้ P เป็น P0 นะครับ ในการสร้างนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าว่ากันด้วย 100-200 ไมครอนขึ้นไปก็ตัวนี้ได้เลย P2 หรือแบบ spur gear ได้เลยนะครับ ใช้ตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็ รุ่นต่อมานะครับ นี่เป็น 90 องศา นะครับหัก 90 องศา แบบ แล้วก็ในแคตตาล็อกก็จะมีจริงๆ เข้าไปในดูเว็บไซต์ของ Thaisupport ก็ได้นะครับ เราก็จะมีแบบ Turntable นะครับ งาน Turntable เป็นแบบหน้าแปลน วางเพจยึด ได้เลยครับ ไม่ต้องมีเพลาออกมานะครับตัวนี้ แล้วก็รุ่นประหยัดแบบ 90 ก็มีนะครับ 90 องศา รุ่นประหยัดก็คือตัวนี้อยู่ข้างในผมไม่ได้เปิดไว้นะครับ <coughs> ก็แบบ L S LSN กับ LSR LSR ก็คือแบบ flange มี flange นะครับนี่ มี flange LSN ก็คือแบบไม่มี flange ครับ ครับ สำหรับเกียร์ คลิปแนะนำเกียร์นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใด ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สนใจแล้วก็ข้อมูลต่างๆ สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ line @thaisupport นะครับ เราก็จะมีช่างเทคนิคคอยแนะนำนะครับในเรื่องของแอปพลิเคชัน การทำงานต่างๆ ของที่จะใช้เกียร์แล้วก็เซอร์โวมอเตอร์เซอร์โวมอเตอร์ Thaisupport เรามี Panasonic นะครับ สามารถ เกียร์ที่เราสต็อกไว้เนี่ยคือสามารถกับใช้กับ Panasonic ได้เลยนะครับผมใช้กับเซอร์โว Panasonic ได้เลยที่มีสต็อก จริงๆ เราก็มีสต็อกนะครับ แล้วยี่ห้ออื่นล่ะ ถ้าในซีรีส์ของบริษัทของ เซอร์โวที่ทางญี่ปุ่นเนี่ยก็จะคล้ายๆกันสามารถใส่ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นซีรีส์ของยุโรปอะไรพวกนี้เนี่ยต้องเช็คอีกทีนะครับ เพราะว่า ขนาดจะแตกต่างกัน แต่กำลังวัตต์เท่าๆกัน แต่ว่าขนาดของ frame size หรือเพลาเนี่ยก็จะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ ก็ต้องแจ้งกันอีกทีหนึ่งเช็คกันอีกทีหนึ่งให้ดีนะครับ แต่ต้องไม่ต้องซีเรียสนะครับ ลูกค้าสามารถสอบถามได้เลยนะครับ วันนี้ ก็ขอขอบคุณมากครับสำหรับท่านลูกค้าที่ต้องการอย่าลืมครับ สอบถามข้อมูลได้ที่ line @thaisupport นะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ